สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ วันนี้นะคะหมอเนาะขอฝากให้ลูกดวงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนิ่มนะคะเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะไพ่ของหมออาจจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งไพ่ของหมอจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะคะ ขอให้ลูกดวงนะ ก่อนดูดวงเปิดไพ่กับหมอทุกครั้งทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่ง และขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ มาดูดวงในด้านความรักในวันนี้เลยนะ คนที่เรากำลังจะคบหาหรือว่ากำลังคบหากันอยู่เนี่ยในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะไปรอดหรือไม่รอดนะมาอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อาจจะเป็นพลังงานโดยรวมไพ่ของหมอจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคนที่กำลังคบหาอยู่หรือคนที่กำลังดูใจกันอยู่เนี่ยค่ะเนาะในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะไปกันรอดหรือไม่รอดนะคะ เรามาดูกันเลยนะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วขอหมอเปิดไพ่สักครู่ค่ะ เริ่มต้นเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิตนะคะ อันดับแรกเนาะที่หมอเห็นชัดจริงจังกับชีวิต เป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้คุณนะในไพ่ขึ้นมา ถ้าเกิดคุณตัดสินใจคบหาดูใจเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อายุ อาจจะบอกว่าไงอะ จะบอกว่าอายุอาจจะเด็กนะคะ แต่นิสัยเหมือนผู้ใหญ่นะในไพ่ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตจะถามว่าบางครั้งมามุมมองที่เขาคบหาหรือดูใจกับคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังทุกอย่างจริง ๆ ที่หมอบอก อาจจะพูดเล่นพูดล้อกันบ้างในมุมแบบในรูปแบบมุมมองของเราในบางกรณีที่หมอบอก แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบให้เราเอาใจนะคะ หมอต้องบอกไว้เลยเนาะถ้าคนที่กำลังคบหาดูใจกันในระยะเวลาเนี้ยสิ่งที่หมอเห็นชัดนะคะ ใน 1 เดือน 2 เดือนนะคะ ลักษณะเนี้ย1 เดือน 2 เดือนหรือว่ามากกว่า 5 เดือนนะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะไปรอด ไม่ใช่ว่าไปไม่รอดค่ะ แต่มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกหงุดหงิดในบางกรณีในการ มันอาจจะเป็นอารมณ์ของเราเองที่เราควบคุม control ไม่ได้ หรือเรามีความวิตกกังวล ถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกันนะ ตามที่หมอบอกเนี่ยค่ะ save ระยะเวลาป้องกันระยะเวลาตัวเองกับเขาดีๆ พูดคุยกันในรูปแบบที่เป็นฉันเป็นมิตรความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าไปเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เพราะเขาก็ทำงานหนักก็คืออยากสร้างอนาคตอยากสร้างครอบครัวกับเรา หรือบางครั้งอ่ะเราคนอาจจะเป็นคนที่ปากหนักปากแข็งอะค่ะไม่ยอมพูดความจริงหรือความรู้สึกในใจ เขาก็อยากให้เราเข้าหาหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้น หรือว่าบางครั้งเราก็ต้องเอาใจเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าให้แต่เขาเอาใจเราฝ่ายเดียวนะคะ สิ่งที่หมอบอกลดละความเครียดความกังวลนะคะ จะดีเพราะว่าในไพ่ใบนี้เหมือนว่าเขาเห็นเราครั้งแรกเขารู้สึกรักถูกชะตาเราเหมือนการต้องมนต์สะกดที่หมอบอกลักษณะประมาณเนี้ยเพราะบางคนกรณีอาจจะสวดมนต์ไหว้พระหรือบางคนบางกรณีนะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เขาอาจจะให้พรในด้านนี้การที่มีโชคลาภเข้ามา หรือว่าการที่มีคนอุปถัมภ์ก็ได้ที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีเนี่ย สักสาริกาลงละหน้าทองมันลักษณะแบบนี้ที่หมอบอกมันเป็นดวงพื้นฐานนะคะ ที่ตัวคุณเองอาจจะทำหรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำคุณแค่สวดมนต์ไหว้พระคุณก็มีจิตสำนึกที่ดีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็นำพาคนที่ดีศีลที่มันเข้ากันหรือว่าเสมอกันมาเจอนะคะ อุปสรรคที่คุณเนี่ยคุณรู้บางคนกรณีมีความเสี่ยง แต่คุณก็เลือกที่จะลองรักดูหรือว่าลองใจดูสักครั้งนึงซิมันจะเป็นยังไงเพราะว่ามี sense มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษที่รู้ได้ว่า มันอาจจะต้องมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงอะไรมา หรืออดีตชาติเราอาจจะเคยเป็นคู่กันมาใช้ชีวิตร่วมกันมาก็ได้ คุณเลยมีความรู้สึกที่แบบว่าอยากท้าทายตัวเอง อยากลองดูในสิ่งที่เราคบหาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมหรือฟังเสียงของหัวใจก็ได้สิ่งที่หมอบอก ไม่ใช่เป็นความผิด เพราะว่าการทำงานการอะไรของคุณทั้งคู่เนี่ยดีหมดที่หมอบอกเพียงแต่ลดความเครียดความกังวลในตัวเองลงก่อนนะคะ เราอย่าแข็งทื่อจนเกินไปก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ถ้าเราอยากจะเจอคนดีคนที่รักหรือคนที่เมตตาปราณีเราเราก็ต้องรักและเมตตาปราณีกับเขาเช่นกันไม่ใช่ว่าไปหวังแต่น้ำบ่อหน้าอย่างเดียวมันไม่ได้ มันความรักตรงนี้มันก็จะกลายเป็นการเห็นแก่ตัวโดยทันทีที่หมอบอกนะคะ ถ้าเขาหยิบยื่นสิ่งดีๆอะไรในโอกาสพิเศษนู่นนี่นั่นเราก็แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กันบ้างค่ะเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจที่หมอบอกนะคะ ความรักมันก็จะอยู่รอดหรือยั่งยืน บางครั้งบางอย่างเนี่ย เราอีโก้มากเกินไปก็ไม่ได้ เราก็ต้องเลือกที่ปล่อยวางมั่งพอเราเจอคนที่เราคิดว่าโอเคเขาอาจจะดีกว่าทุกคนที่ผ่านมาในอดีตคุณก็ได้ แต่มันไม่ใช่100%ขนาดนั้น ตัวเราเราก็ไม่ดี100%เราก็ต้องปล่อยวางตรงด้านนี้ที่หมอบอก มันจะได้เป็นการต่อยอดหรือเป็นการเพิ่มความรักที่มันดีขึ้น แล้วมันก็จะไปในทิศทางที่รอดที่หมอบอกนะคะ ไม่ใช่ว่าไปไม่รอดนะ แค่บางทีคิดแล้วแต่ไม่ได้ทำมันก็จะไม่เห็นในสิ่งที่หมอบอก แต่ถ้าเกิดคุณทำลงมือทำปฏิบัติแล้วก็ ใจซื้อใจยังไงคุณก็ได้ความรักที่ดีแน่นอนค่ะ ไม่ต้องไปเครียดไปกังวลอะไรมากมาย อดีตที่มันไม่ดีเราทิ้งผ่านไปแล้วเราเริ่มต้นใหม่ มันไม่มีคำว่าสายในไพ่ใบนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ เราคิดดีทำดีเราก็ต้องได้ดี เราเอาใจใส่เขา เราดูแลเขาดี เราพยายามเป็นห่วงเป็นใยกันหรือพูดคุยกันตลอด คือไม่ได้ทิ้งช่วงเหมือนว่างอนโกรธไม่พอใจก็ปรับความเข้าใจกันซะทุกอย่างมันก็จะราบรื่น แต่หมอมองว่าเขาเป็นคนดีถึงอายุจะน้อยนะคะ อายุจะน้อยหรือบางคนบางกรณีอาจจะอายุมากแต่หน้าดูเด็กก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้เนี่ยแต่กรณีเนี่ยเป็นรักทางไกลแน่นอน ก็ขอให้คุณดูแล support ความรู้สึกกันให้ดีทั้งเขาและเรานะคะ มีโอกาสได้เจอกันในเร็ววันนี้ หรืออาจจะ plan มาแล้วว่าจะมาหาก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ขอให้เม้นรับพรรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะขอให้พบเจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะ บุญรักษาขอให้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ เป็นรักที่ดีและรักบริสุทธิ์นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ